ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น 5 ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ ครับขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by ท่านผู้ชมในคลิป Battle วันนี้ผมจะเป็นการ Battle นะครับ น้องๆ น่ารักสาวๆ ของเราได้กลับมาอีกแล้วนั่นคือ
ฮะ
เงือก
Bermuda Triangle นั่นเองกับสาย
อ๋อ
ดูโอ
เมือกสายดูโอ
เมือกโอเค กับ Kagero ครับผมสาย
Blademaster
โอเคกำลังจะเล่น Master Blade เลย โอเค
ตัดก่อนดีกว่ามาเลย
ตัดแล้วอันนี้จวดเลย
ไม่หมายถึงตัดมิกกี้ก่อนดีกว่า
ตัดจริงๆด้วย หนึ่ง สอง สาม
ถ้าต้องไหนเจ้า
เปลี่ยนสอง
ลีฟสวยเนี่ยอะไรไอจิ
เป็นสามเป็นสาม
ไม่เปลี่ยนหนึ่ง ใช่ไงเข้าข้างตัวเองไง
ฮะ
เข้าข้างตัวเองเต็มที่เลยไง
เออ
คืนหนึ่งโอ้ยหน้าตามันก็
สลีฟฝั่งเงือกนี่หลอกลวงมาก
แม่เจ้าเว้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนเลย
มา ทอยเต่าทอยเต่าดีกว่าทอยเต่า คนลูกเลยมา หกอ๋อสี่เท่ากันอีกแล้ว
หก
สอง
ก่อน
ได้เจ็ดก็เฮียแล้ว มันไม่มี
ไลท์ผ่าน
เราเทิร์นจัว
เอายังไงยังไง
อ่ะตี
เออ
ไลท์หนึ่ง
ไม่เข้าจบ นะครับใน Kagero นี่ของ SPAP เนี่ย
อ่ะ แวน
ใส่แล้วก็ยังพุ่งๆอยู่เลย เท่าไหร่
14
เข้าไป
เอาฮิว ดูเหมือนคีเฉย
แอน ต่อ
คือทริกเกอร์หน้าตามันเหมือนกันเป๊ะเลยระหว่างฮิวกับคี
ใช่
คล้ายๆคล้าย
ไลท์ ใส่ก่อนเลยได้เปรียบ
ๆเปิดได้เปิดก่อนเลยเนาะ
เปิดได้เปิดเด็กเดีย 9,000 แวน
หมื่น
54,000แวน
โนกา
5,000 จัว
หนึ่ง
ใส่ก่อนได้เปรียบอ่ะ
บวก 2,000
เห็นแล้ว นะฮะ
อ่ะแวน
เท่าไหร่9 9 18
18
19ได้
19ได้เลยเหรอ
19ได้หนึ่ง
อ๋อ
9,000แล้ว
แต่
นึกว่า19ได้
เช็คกันอุตลุดเลย
โอ้โหเพื่อไม่เคลียร์เราอ่ะ
จ้ะ 9,000 แวน
หมื่น
9,000 แวน
ไอ้หมื่น
14 แวนเล่นกันแม่งเก2เนี่ยเอา
โนกา โอ้ย โอ้โหเฮ้ย อ่ะ
เอาไงครับ PTAP
16แวน
โอกาส
การอ่ะเช็ค
กากันใหญ่กากันใหญ่
ไม่มีอะไร ยก นี่มันได้จวดนะเว้ย <laughs> ยกนี่มันโซหนึ่งจวดนะเว้ย ว่าเงือกมันไม่ได้กักเป็นผลพวงจากไออะตอม
ทำไมอ่ะ
มันใส่เกรด3นิดเดียวเอง
อ๋อ
เออ เลยไม่คิดจะไอ้นี่ด้วยไง
ไม่ไงคือเพิ่งจากการจวดอะไรไง
ใช่เพิ่งแบบไอ้นี่เสร็จมาไงมาจากงานแข่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ตีข้าง
เท่าไหร่
9,000
อ๋อ 9,000 ได้
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
แตนรอ ไม่รอแล้วขึ้นเลย9,000ข้าง
ปล่อย
9,000แวน
5,000ไปก่อน
16,000แวน
โนกา
เช็คไปดิ1ไม่มีอะไร2ไม่มีอะไรเหมือน1เลย จบ
ชัวร์
ลาก่อย
มีไม่ขึ้นว่ะ
สไตล์เคลมได้ไหมเนี่ย
ฮะ
<laughs> ดิบอทเจนเบรก1ไงสไตล์เคลมไงเคาน์เตอร์บาร์ 2อะไรอย่างงี้ฝั่งตรงข้ามเป็นเกรด2สไตล์ได้
ยังไม่มา
บวก2,000
นี่21,000เนาะ
อยู่นี่
อ๋อโอเค
อ่ะ2ข้างนี้
เสร็จ
18แวน 73ใส่น้อยจริง
โอกาสไป
เช็ค
ยกไหม
ข้างยก
5,000แวนจัว
คือแนวคิดคือจั่วเยอะไง แนวคิดคือจั่วเยอะอยู่แล้วไง
แต่ว่าคนจัดมันไม่ได้มาเล่นเองไง
เออแต่คนจัดไม่ได้เล่น
แค่นั้นเอง
คนเล่นน่ะไม่ได้จัด
ถูก <laughs> ไม่เป็นอย่างนี้
ถูกต้อง
โอเคอ่ะสแตนเนาะ
จ้ะ
ดอ ลง 9,000แวน
9,000
12แวน
5
อ่ะ16แวน
โนกา
เล่นกันเป็นโปเกมอนอะไรทีนี้
เฮ้ยโอ้โหมันไปครับ
อาซิดเปล่า
ไม่ได้
ฮะนิกุมาว่ะ
เอาดิเอาดิ
เอาดิเอาดิ
มันยกกี่ตัววะ
มีเบรก4ยก ไม่ตอนตีสามารถโซบาร์ยกได้เฉยๆแต่ว่าต้องทิ้งตัวหน้าเหมือน2ตัว
เลย
ตีแล้วยกอะตีแล้วยกเฉยๆ
ตอน ตีใครดิ ตีแวนดิอ่ะตีแวนโต
อ้าวบูทหายนะ
เออบูทหายไปเถอะยก
11,000
ไปก่อน
ยกไว้ก่อนนะ
ลงไปก่อนนะ
ไม่แต่นี่มันไม่ได้ยกไปก่อน
อ๋อ
ไม่จะเอาไอ้นี่ออก
2ได้
ตีมาดิ เฮ้ย
ฮิวลุกไม่ได้หลุด
ก็ไม่จ่ายจะรู้โอ้โห
จบเนาะ
ผ่านเลย
สแตนไปรอ เติมมือหน่อยไป นี่เหมือนเมื่อกี้เลยเป็นไงล่ะเดี๋ยวเผาโชว์เลย
เผาเลยเผาเลย
3-1แวน
โอกาส
1 2 คีแวนพลังข้าง อ๋อขอ 5,000 14
มันเป็นหมื่นเอาไปก่อน
จบ
แอนดอ
เครียด
ไม่ดีคนดีกว่าเอ้ยทำไมก็ไม่ได้ เครียดจริงๆไม่มี
เครียดเครียดเครียดเลยเครียดเลย เล่นวิกตอเรียมิกุขึ้นเฉยนี่ต่อ
คนเล่นไม่ได้จัดคนจัดไม่ได้เล่น
ใช่
มันก็เป็นอย่างนี้แหละ ธรรมดา ธรรมดา
ไหนว่าไม่ผิด
ไงว่ามา ยังจะยก แวนขึ้นเลยอ่ะจะไม่โดนแดม
ตีแวน18
18 ยกไป หมดแล้ว
ไม่
อ๋อยังเหลือ
เขาจำได้
โอเค
11โซยก
หนึ่ง อ๋อเอามิดไป มาว่ะ
ชี้เผาเดี๋ยว
ทำอะไร
มันเคาน์เตอร์บาร์ป่ะ
ต้องทิ้งหน้าเหมือนเขาได้บาส2ทิ้งหน้าเหมือน2
โอเค คิดว่าผมไม่มี 16 2 ขี
PG ไม่มันจะเป็น18มั้งมันจะบวก3
ผ่านแล้ว
แต่ฟีด เดี๋ยว
รอดรอดรอด
รอดเหรอรอด
ดูมือแล้วรอดรอดแน่นอน
รอด รอดแน่นอน
รอดแน่นอน
ต่อตายไป
จัดไป
เนี่ยสไตล์เนี่ย สนุกเลยเนี่ยสไตล์ก็สนุกเลยสไตล์วานิลาสไตล์ก็สนุกเลย
ก็อย่างว่าบอร์ดโล่งอ่ะทำอะไรไม่ได้
ใช่
พี่เจ
อย่าเพิ่ง ก่อน
ก็นะฮะสำหรับหลายคนที่กลัวคางเอโร่นะครับนี่แหละฮะวิธีตัดกำลังที่ดีที่สุด
ไม่มันไม่เหมือนดีคอสไงดีคอสมันยังตีกดได้ไง
ใช่ใช่
นี่3-1
พี่เจ
ฮิว
อยู่ไม่ได้5 damage
พาว
เออ
จั่ว จั่วบ้างเดียว 19,000 จบ
หมื่น เออจัว
แล้วก็ดีอ่ะไม่ทันเล่นเด็กเอา
กว่าจะมา ซิกเมดซิกเมด
อ่าฮะ
1 2
ดูบอลสไตล์ออก
3
อ่าฮะ
เดี๋ยวไม่เอา ไม่คุ้มเลย
ไม่คุ้มเลย
คุ้มเลยคุ้มเลย
อ่ะ อยู่ใบนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ่าฮะ
สกิลนี่ยก
อืม
หนึ่ง เมื่อเลเจียนยกหนึ่ง
อืม ยังไง ไม่ลงมาตีหน่อยเหรอ
และ23,000ไป
2 3 2 3
ไม่ขออะไรมาก
ใช่ไม่ขออะไรมาก ขอพีจีเลย หงายไปหงายได้
หงายได้ปะ
ลัง มีอะไรผ่านแล้ว
แตนไปรอมา โอเคงั้นเช็ค นี่ตัวใหม่ตัวใหม่ FC แฟนคลับ เกรด2เหลือปะวะ เหลือที่ไม่อยากใช้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้พอเอาแวน 3 1
Perfect guard
เปิดการเช็ค คีพาว
อ่ะฮะ
2 3 14,000 2 ทีจบ
เหรอ
เขาใส่พีทมาไว้ยกเว้ย
ตอนที่ใส่มานี่คือไว้ยกเลย
เขาใส่ไว้ยก
แค่นั้นจริง
ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย
ไม่ลงก็ทำอะไรเขาไม่ได้ไงกาดได้อย่างเดียว
กาดอย่างเดียวไงแวน23
นี่มันแวนการ์ดทัวร์นาเมนต์มาเนี่ย
ถูกต้อง
ๆกาดไงกาด
2 3เดี๋ยวบอก นี้2 1 2ได้
ได้โอแวน ไม่เข้าผ่าน
สแตนดีจอ อ่ะ เล่นแค่นี้ก็ได้ เดี๋ยวเด็กเอา <laughs> ไม่เสียวอะไรอะเสียวเด็กเอา
เดี๋ยวเล็กเอาอย่างเดียวเลยใช่ไหม
21,000 2 คี
พีจีแล้ว
คีพลัง อ่ะจัดไป
ไม่20,000
21,000 2 คี
โอเค
บวก5,000บวก1คีเมื่อเรียกาศเยอะกว่า จำได้
ไม่มา
ไม่มาแล้วแหละไม่ได้ใส่ <laughs> อย่างปั่นน่ะ ยังไง
รอเลย23,000แวน วัดที่
หน่อย
เฮ้ยวัดหน่อยสิ มิด ที่ล่าง ได้14 2เป๊ะ ผ่านละ
แตนจอ
5 ที
ไม่รู้ พูดตรงๆเลยไม่รู้
แล้วแต่ดวง
ใช่ อยู่ที่ว่าเรามีลิสีดวงเยอะขนาดไหนด้วย
ไม่ใช่
ขอโทษ
อ้าวอ้าวอ้าวฝั่งโน้นปูมาแล้วครับยังไงฮะ
16 แวน
หมื่น
เอาได้บาสหนึ่งยิง 5,000
อ่าฮะ
อ่ะ21,000แวน ฮิต ฮิว พลัง
อืม
ไม่มีอะไรข้างนี้บวกอันนี้12 12 18 28แวน2ขีด
20,000
28เออแบบ เจน2ใช้กันสนุกเลย
สนุกสนาน
เออ
บันเทิงใจ
ร่วมใจกันสามัคคี ลากกันเด็กเอาอ่ะจริงๆคอพิษนี่ที่เป็นน้ำนมเปรี้ยวอะไรอะ
ประมาณนั้นแหละ
นั่นแหละ
อุบัติรัต
ดีนะมันเล่นแล้วมันยังรู้เรื่องมันเล่นคนละมุกกันนี่เหี้ยเลย โอ้ ยังไงเอามา อือฮึ
อันนี้อยู่ทำไมอันนี้จับอันนี้จับ
อืม
อันนี้ตัดก่อน อันนี้ยกขึ้นอันนี้เสิร์ชหา
อืม อือฮึ
ปั้นหนึ่ง
อืม
ตัวหนึ่ง
อืม
ซีรีส์สองตัว
โอ้
จริงๆมันต้องค่อยๆทำนะแต่นี่คือรู้กันเพื่อความรวดเร็วในการเล่น
คือถ้าหมวดตาม step ก็พอดีอะคลิปนี้อาจจะประมาณ2 ชั่วโมงไม่ใช่
เออ มันวนไปวนมา
มีกี่ใบ
ไม่นับอีก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
มันเยอะจังวะ 27เดี๋ยวจะแดมได้ เอาอีก
จบเนาะ
สนุกละ วนกรเข้าไป
ไลท์ สิเอามั่งเอามั่งเว้ยเอามั่ง อยู่ไหนวะดีเกรดเก็บก่อน1ใบ พีจี2ใบ
ฝั่งเคโร่นี่ที่ลิเดียมใช่นะกลัวเด็กเอา
3 ใบ
เช็คเอา
เมดเมดเมดอ่ะ เด็กมันจะเอา
เก็บอะไรไปบ้างวะ
มีคู่1ตัว
อ่ะ
แล้วก็ดีเกตพีจีแล้วก็ทิกเกอร์คิวไปหนึ่ง อ่ะโอเค 16,000 van ครับ ห้ามัน อ้าว van 25,000
โนกะ ชี้มาอีกเว้ย
ชี้พลังข้างโดนไปดิ ชี้พลังข้าง
ตาย
จบสักที
ตาย ตายแน่นอน
โอเคก็จบแล้วครับการต่อสู้ระหว่าง Bermuda Duo กับ Kagero เนาะก็จริงๆอันเนี้ยคนจัดมันไม่อยู่
นะฮะ
นะจริงๆคนจัดมันจะมีวิธีเล่นของมันแหละนะครับ
ได้
ไอ้นี่ไอ้ @PPAP เราไม่อยากเล่นนะครับนะเราเลยหยิบให้มันเล่นเฉยๆนะจริงๆดูโอก็ถือว่าเก่งนะมันปั๊มมือง่าย
ปั๊มมือง่ายแต่มือผมไม่ขึ้นไงประเด็น
ใช่ไม่คือตัวเล่นไม่ขึ้นตัวเล่นที่ทำ combo
ไอเนี่ยขึ้นมา4ตัวไม่รู้จะขึ้นมาทำเขืออะไรไม่รู้
ตัวเล่นที่ทำ combo มันไม่ขึ้นเนอะ นี่ <laughs> deck คีหลุดข้างใน2ใบเสือกไม่โดน <laughs> เสือกโดน double คี ดู deck
โถชีวิต
โอเคก็สนุกสนุกครับวันนี้ก็ขอบคุณมากแล้วกันที่ติดตามชอบกดไลค์ติดตามกด subscribe นะจ๊ะและฝากเพจเราช่องเรา Vanguard Fight Thailand และ Channel จะมีคลิป battle ดีๆอย่างนี้ให้ดูแน่นอนสุดท้ายนี่ขอบคุณร้าน CJR เมก้าพลาซ่าชั้น5ผู้หนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ